นัวพี่น้องเอ้ย นัวนัวแซ่บ แซ่บแซ่บ ขนมจีน ใส่ส้มตีนว่าซั่นพี่น้อง ใส่ส้มตีนให้ผัวกินติ ใส่ส้มตีน 3 นาทียัง โอ้ย มีดกะปาดหอยกะบ่เข้าเว้ย มีผู้ชายซื้อมีดปาดหอย จ้า แซ่บบ่ แป้งนัว ไปเลย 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 ฟังเสียงครก ฟังเสียงครกพี่น้อง โอ้ย ทำส้มตำอร่อยอร่อยค่ะ ใส่มะเขือเทศ 3 นาทียัง 3 นาทียัง นัวพี่น้องเอ้ย นัวนัวแซ่บ แซ่บแซ่บ ตาล ผัวกิน ผัวกินลืมเมียเลย เมียกินลืมผัวเลย ผัวกินลืมเมีย เมียกินลืมผัว โอ้ย มีดกะปาดหอยกะบ่เข้าเว้ย มีผู้ชายซื้อมีดปาดหอย ส้มตำถั่วหลง ใส่ส้มตีน <laughs> ส้มตีนว่าซั่น ใส่ขนมจีน ใส่ส้มตีนว่าซั่นพี่น้อง ใส่ส้มตีนให้ผัวกินติ ใส่ส้มตีน ส้มตำถั่วหลง ใส่ส้มตีน <laughs> ส้มตีนว่าซั่น ใส่ โอ้ย มีดกะปาดหอยกะบ่เข้าเว้ย มีผู้ชายซื้อมีดปาดหอย ส้มตำถั่วหลง ใส่ส้มตีน <laughs> ส้มตีนว่าซั่น ใส่ส้มตำถั่วหลง ใส่ส้มตีน <laughs> ส้มตีนว่าซั่น ใส่ โอ้ย ทำส้มตำอร่อยอร่อยค่ะ ใส่มะเขือเทศ เสียงดังแท้ พริกกะหยาบหยาบแม่ คือตากแดด มะนาว มะนาว กิ๊กกิ๊ก แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บ นี่ก็บ่เข้า มะกอก ปลาแหลก ปลาแหลกโอ้โห นี่แหละเขาเอิ้น ถั่วหลง ตำจนถั่วหลงแหละ นี่ก็บ่เข้า มะกอก ปลาแหลก ปลาแหลกโอ้โห เสียงดังแท้ พริกกะยาบหยาบแม่ คือตากแดดอยู่เว้ย ทำส้มตำอร่อยอร่อยค่ะ ใส่มะเขือเทศโอ้ย ทำส้มตำอร่อยอร่อยค่ะ ใส่มะเขือเทศ 3 นาทียัง ใส่ส้มตีน เดี๋ยว เดี๋ยว ใส่ส้มตีนเหรอ ใส่ส้มตีนเหรอ แป้งนัวไปใส่ ถ้าเอาแป้งนัวก่อน โอ้ย มีดกะปาด หอยกะบ่เข้าเว้ย มีผู้ชายซื้อมีดปาดหอย แป้งนัว ใส่ก็บ่เข้า มะกอก ปลาแหลก ปลาแหลก โอ้โห ตาล ส้มตำถั่วหลง ใส่ส้มติ <laughs> ส้มตีนว่าซั่น ใส่ ส้มตำถั่วหลง ใส่ส้มติ <laughs> ส้มตีนว่าซั่น ใส่ นี่แหละเขาเอิ้น ถั่วหลง ตำจนถั่วหลงแหละ มะนาว มะนาว เสียงดังแท้ พริกกะหยาบหยาบแม่ คือตากแดด
เอา
นี่นี่นี่ทำส้มตำ เบิ่งแม่เนี่ย แป้งนัวด้วยสิ ถ้าเอาแป้งนัวก่อน เสียงดังแท้ พริกกะหยาบหยาบแม่ คือตากแดด นัวพี่น้องเอ้ยนัวนัวแซ่บ แซ่บแซ่บโอ้ย ทำส้มตำอร่อยอร่อยค่ะ ใส่มะเขือเทศ แซ่บบ่ ไปโกนมาเลย กิ๊กกิ๊ก แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บ 3 นาทียัง นี่แหละเขาเอิ้น ผัวหลง ตำจนผัวหลงแหละ
เอา
นี่นี่นี่ทำส้มตำ เบิ่งแม่เนี่ย โอ้ย ทำส้มตำอร่อยอร่อยค่ะ ใส่มะเขือเทศ ไปโกนมาเลย แซ่บบ่ เสียงดังแท้ พริกกะหยาบหยาบแม่ คือตากแดด เดี๋ยว เดี๋ยว ใส่ส้มตีนเหรอ ใส่ส้มตีนเหรอ แซ่บบ่ ส้มตำถั่วหลง ใส่ส้มติ <laughs> ส้มตีนว่าซั่น ใส่ขนมจีน ใส่ส้มตีนว่าซั่นพี่น้อง ใส่ส้มตีนให้ผัวกินติ ใส่ส้มตีน เอาแป้งนัวก่อนพี่น้อง สิตำให้กินใส่ขนมจีนอร่อยอร่อย นัวพี่น้องเอ้ย นัวนัว แซ่บ แซ่บแซ่บ ใส่ส้มตีน น้ำตาล เอาแป้งนัวก่อนพี่น้อง สิตำให้กินใส่ขนมจีนอร่อยอร่อย เดี๋ยว เดี๋ยว ใส่ส้มตีนเหรอ ใส่ส้มตีนเหรอ 3 นาทียัง แป้งนัวไปใส่ ถ้าเอาแป้งนัวก่อน